สวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้พบกับเอ็นอีกแล้วนะครับใน อี พี สองที่เราจะออกไปถ่ายรูปนะครับผมก็มีที่ที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับผมก็ขอ เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์นิดนึง และอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมไปนะครับผมมีแค่อุปกรณ์กล้องนะครับผม มี นี่ เราเตรียมกล้องแล้วก็อุปกรณ์เลนส์นะครับแต่น่าจะคัดเอาไปแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ และสำหรับวันนี้เราจะเดินทางไปที่ไหนกันนั้นเดี๋ยวฝากทุกท่านคอยติดตามรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับก็เรามาเตรียมอุปกรณ์แล้วออกไปลุยกันเลย ไป เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ออกมานอกพื้นที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงไหนนะฮะแม่งเข้ามาในป่าแล้วตอนนี้ แว้นมอไซค์ครับหาที่เที่ยวกันไม่งั้นไม่ใช่การประชนไปครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าว่าผมจะหาสถานที่อย่างที่เขาบอกมาได้หรือเปล่าอันนี้เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ก่อนนะครับผม ยังไงต้องหาให้เจอครับ ไป ไปกันต่อ Let's go ผมจะให้ดูนะทางเข้าหาดลับเป็นยังไง สภาพครับ อ้อ เอาฮะเข้าป่ากูก็มาแล้วเออเอาดิ บริเวณด้านข้างตรงโน้นจะเป็นบ้านคนนะครับ เจอแล้วครับท่านผู้ชม สุดท้ายก็เจอสักทีนะครับผม นี่ครับ เป็นหาดลับๆในสมุยครับผม เดี๋ยวเราลงไปหาพื้นที่ถ่ายรูปกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงพื้นที่ถ่ายรูปที่เราว่าแล้วนะครับตรงนี้ในบริเวณนี้ไม่มีใครเข้ามาเที่ยวเลยนะครับเพราะว่าเป็นเป็นคนที่จุดที่คนรู้จักน้อยมากที่สุดเลยในในบรรดาเกาะสมุยนะครับผมก็ งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราออกไปถ่ายรูปกันครับตอนนี้กล้องอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วพามาแล้วเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วจะสวยหรือเปล่า ไปดูกันครับ
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much.
ก็ออกมาเก็บภาพ บรรยากาศกัน เรียบร้อยแล้วนะครับผม
I think we should have some more fun.
ก็พอได้ ภาพพอสมควร ละ เอ
I still dream about the days when we were young.
เราไป หามุมอื่นหรือหาสถานที่ใกล้เคียงนะ ครับ ผม
I would take a hit and still finish and run, yeah, yeah.
ในบริเวณ ใกล้ๆนะครับแล้วก็เก็บภาพเพิ่ม แล้วก็ระหว่างทางผมมาพบบุคคลที่รู้จักด้วยครับ
Lane isn't that too far away.
นี่ เขาอยู่นี่ ควายเอ้ย เอาเฮ้ยโบกมือหน่อย ฮัลโหล
Oh my god!
ให้พี่ควายแค่ยิ้มครับ สวัสดีครับเราอยู่กันที่วัดสามแหลมสอนะครับ พื้นที่ที่สองที่เราจะมาในวันนี้นะครับ ก็พื้นที่วัดนะครับ เป็นพื้นที่สาธารณะเรามาใช้สอยประโยชน์ได้นะครับ ผมตรงนี้เป็นพื้นที่ที่น่าพักผ่อนอีกที่หนึ่งเลยครับผม ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ เรามาพักผ่อนนั่งทานอาหารหรือว่ามาชมวิวมันจะโอเคมากเลยนะครับส่วนในส่วนของพื้นที่การเล่นน้ำผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าด้านด้านหน้าชายหาดตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โขดหินซะเยอะนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการออกทริปเที่ยว ประจนภัยสไตล์ป๋าเอสนะครับผมก็วันนี้ แว้นมอไซค์มาเที่ยวสองที่นะครับผมก็ตั้งใจว่าจะเก็บภาพหลายๆภาพด้วย เราก็ได้ปริมาณภาพที่พอสมควรแล้วนะครับผมเอาไว้ อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับผมฝากทุกท่านนะครับผมช่วยติดตามแล้วก็รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับป๋าเอสโกสมุยด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนปิดคลิปด้วยเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย